การจัดองค์ประกอบภาพนะครับเป็นเรื่องหนึ่งที่หลายคนเนี่ยอาจจะมองในมุมมองของทฤษฎีนะครับอาจจะคิดว่าการถ่ายภาพเนี่ยมันดูยากแล้วก็ไม่ค่อยอยากที่จะเรียนรู้เท่าไหร่บางทีเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่ามันน่าเบื่อด้วยซ้ำนะครับเราคิดว่าการถ่ายภาพเนี่ยเราควรฝึกเรื่องของการตั้งค่ากล้องหรือว่าการฝึกใช้เลนส์เนี่ยมันน่าจะเข้าถึงแล้วก็เข้าใจได้ง่ายกว่าแต่ที่จริงแล้วเรื่องของ composition หรือว่าการจัดองค์ประกอบภาพเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญมากๆนะครับที่จะทำให้ภาพถ่ายของเราสวยขึ้นได้นะครับแม้ว่าเราไม่ต้องใช้กล้องแพงใช้แค่กล้องมือถือหรือว่าจะใช้กล้องที่เรามีอยู่ในตอนนี้นะครับถ้าเราจัดองค์ประกอบภาพสวยนะภาพของเราเนี่ยสวยได้ง่ายมากๆโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องของการจัดองค์ประกอบภาพทั้ง7แบบที่ผมใช้บ่อยๆนะครับแล้วก็ผมจะขอนำมาแชร์ให้กับหลายๆคนในตอนนี้นะครับรวมไปถึงอธิบายด้วยว่าการจัดองค์ประกอบภาพแต่ละแบบเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับต้องดูอะไรบ้างรวมถึงการฝึกเอาไปใช้เนี่ยเราต้องสังเกตในเรื่องไหนถึงจะเอาไปใช้ได้คล่องครับเรามาดูกันที่การจัดองค์ประกอบภาพอย่างที่1นะครับก็คือเรื่องของกฎ3ส่วนนะครับหลายคนน่าจะเคยได้ยินแล้วกฎ3ส่วนคืออะไรนะครับกฎ3ส่วนก็คือแนวทางการจัดองค์ประกอบภาพอีกแบบนึงนะครับที่ออกแบบมาเนี่ยเพื่อให้ภาพถ่ายของเรามีความสมดุลได้ง่ายยิ่งขึ้นและการจัดองค์ประกอบภาพด้วยกฎ3ส่วนนี้ยังช่วยเน้นจุดสนใจในภาพถ่ายให้กับเราด้วยครับกฎ3ส่วนนี้ที่พูดกันมานะมันจะมีองค์ประกอบก็คือว่ามันจะมีเส้นแบ่งภาพนะครับที่จะแบ่งภาพออกมาเป็น3ส่วนเท่าๆกันทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะครับโดยพื้นฐานง่ายๆคือเราจะใช้แบ่งแบบท้องฟ้าหรือว่าพื้นดินก่อนสำหรับการฝึกในระดับเริ่มต้นนะยกตัวอย่างเช่นผมอาจจะแบ่งพื้นดินเป็น2ส่วนนะครับแล้วก็ท้องฟ้า1ส่วนเราก็จะเห็นแล้วว่าพื้นดินนั้นเนี่ยมีพื้นที่ในการเล่าเรื่องได้มากกว่าแล้วก็เจาะจงเนื้อหาไปที่ส่วนของพื้นดินได้มากกว่าส่วนท้องฟ้าก็จะเป็นองค์ประกอบนะครับหรือกลับกันนะครับเราจะลองใช้แบ่งพื้นดิน1ส่วนแล้วก็เน้นไปที่ท้องฟ้า2ส่วนก็ได้โจทย์ในการเล่าเรื่องมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับเราอยากจะเน้นที่ท้องฟ้าเนาะดินเป็นแค่องค์ประกอบหนึ่งในการเล่าเรื่องอันนี้เราก็ใช้กฎ3ส่วนในการที่จะแบบลองแบ่งท้องฟ้ากับพื้นดินเพื่อฝึกในเบื้องต้นได้ครับอันนี้คือดีมากๆนอกจากนี้นะครับในเรื่องของเส้นแบ่งที่อยู่ในกฎ3ส่วนที่เราเห็นเนี่ยถ้าสังเกตดีๆมันจะมีจุดตัดที่เกิดขึ้นอยู่4จุดในภาพของเรานะครับจริงๆแล้วตรงนี้ก็เอามาใช้ประโยชน์ได้เหมือนกันนะสำหรับการถ่ายภาพเนี่ยถ้าเกิดเราวางสมดุลของภาพน้ำหนักที่มันดู balance กันแล้วเนี่ยแล้วเราเอาจุดสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นคนยกตัวอย่างคนที่จะแบบนั่งอยู่มุมหนึ่งของภาพหรือว่าเดินจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งเนี่ยแต่เราเลือกให้คนเนี่ยหรือว่าจุดเด่นเนี่ยอยู่ในจุดตัดจุดใดจุดหนึ่งในภาพนะบวกกับการวางน้ำหนักในภาพดีๆเนี่ยภาพของเรามันจะดูเด่นขึ้นโดยเฉพาะจุดเด่นที่มันอยู่ในจุดตัดเนี่ยมันจะถูกสังเกตได้ง่ายนะครับและภาพของเราเนี่ยก็จะดูลงตัวมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้นะครับในเรื่องของกฎ3ส่วนเนี่ยเราเอามาประยุกต์ใช้ได้อีกหลายแบบมากๆนะครับยกตัวอย่างเช่นการถ่ายภาพแบบจัดให้มันดูเต็มเฟรมนะแล้วก็เอาจุดเด่นของแบบของเรานะครับยกตัวอย่างการถ่ายภาพ portrait อะไรพวกนี้เราสามารถเอาตัวแบบนะมาวางไว้แล้วก็ให้จุดเด่นของแบบเนี่ยอยู่ตรงเส้นตัดที่อยู่บริเวณ4จุดตรงนี้นะครับ เวลาวางเนี่ยมันดูสมดุลขึ้นภาพดูเด่นขึ้นอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าจะเป็นการจัดแบบให้น้ำหนักมันเท่ากัน2ข้างแล้วก็เน้นจุดเด่นไปที่ตรงกลางภาพก็ได้โดยใช้กฎ3ส่วนมาช่วยดูสมดุลเนี่ยมันจัดองค์ประกอบได้ง่ายมากๆแล้วก็ฝึกเป็นพื้นฐานได้แบบต่อเนื่องได้เลยนะเพราะว่าเรื่องนี้มันใช้ได้ตลอดนะสำหรับกฎ3ส่วนเนี่ยหลายคนน่าจะเคยได้ยินเยอะแล้ว แล้วเอามาใช้จริงเนี่ยโอ้โหสะดวกมากๆสำหรับการถ่ายภาพแล้วได้ภาพที่สวยจริงๆครับทีนี้เรื่องกฎ3ส่วนเนี่ยมันช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับอันนี้เป็นเหมือนกับการสรุปแล้วก็เกลาความคิดให้นะครับกฎ3ส่วนข้อดีอย่างหนึ่งเลยคือมือใหม่เนี่ยเริ่มต้นได้ง่ายครับกล้องมือถือกล้อง mirrorless อะไรเงี้ยมันจะมี grid ในการแบ่งช่องมาให้เรียบร้อยเลยสำหรับกฎ3ส่วนอันนี้นะลองฝึกพวกแบบแบ่งพื้นดินเป็น2ส่วนท้องฟ้า1ส่วนแล้วก็ฝึกถ่ายไปเรื่อยนะครับพอเริ่มชินและเริ่มเข้าใจแล้วก็ลองเปลี่ยนดูจากพื้นดิน2ส่วนเนี่ยเปลี่ยนเหลือพื้นดิน1ส่วนแล้วก็ท้องฟ้า2ส่วนแทนลองสลับกันนะครับพอเราเริ่มจัดวางทั้งแนวนอนแนวตั้งถ่ายหลายๆแบบเนี่ยเราก็ค่อยมาใช้พวกจุดตัดที่มันอยู่ตรง4จุดตรงนี้ลองวางองค์ประกอบภาพให้แบบตัวแบบเด่นอยู่มุมซ้ายบ้างอยู่มุมขวาบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ลองดูหลายๆภาพที่หลายคนถ่ายมาว่าเขาแบบใช้การจัดองค์ประกอบภาพแบบนี้บ้างไหมนะครับแล้วเราก็มาลองฝึกดูเนี่ยมันจับทางในการถ่ายภาพได้ง่ายมากแล้วเซนส์เราเนี่ยมันจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับการวางมุมมองมันจะเริ่มสวยขึ้นอันนี้กฎ3ส่วนเป็นพื้นฐานแล้วก็เป็นหัวใจสำหรับการเริ่มต้นของมือใหม่เลยครับการจัดองค์ประกอบภาพอย่างที่2เลยก็คือเรื่องของเส้นนำสายตาครับเส้นนำสายตาคืออะไรคือวัตถุอะไรก็ได้ครับที่มันอยู่ลักษณะเป็นแนวเส้นนะครับหรือว่า character ของมันเป็นเส้นอยู่แล้วยกตัวอย่างเช่นเส้นของถนนนะครับอะไรก็ตามที่มันมีลักษณะเป็นเส้นแล้วแบบสามารถที่จะจัดวางให้มันนำสายตาคนดูเนี่ยเข้าไปถึงจุดสนใจในภาพของเราได้เนี่ยเราเรียกว่าเส้นนำสายตาครับโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้เส้นนำสายตานะ กึ่งๆบังคับสายตาคนดูให้แบบลากสายตาจากขอบภาพนะ แล้ววิ่งไปที่จุดสนใจในภาพหลายคนจะเคยเห็นถ่ายภาพแบบถ่ายภาพบุคคลแล้วมีการนั่งตรงถนนอะไรเงี้ยเราจะเห็นว่าแนวเส้นเนี่ยมันลากไปที่ตัวแบบอะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็นอาคารเป็นตึกอะไรก็ตามนะครับแล้วมีแนวเส้นที่มันเกิดขึ้นอยู่คือเราเห็นแล้วเรามันจะเห็นว่ามันเป็นแนวเส้นอะไรสักอย่างนึงแล้วยิงไปที่จุดสนใจในภาพนะครับการใช้เส้นนำสายตาเนี่ยมันจะช่วยให้ตัวแบบมันเด่นขึ้นได้ทันทีนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันเหมือนบังคับสายตาคนดูให้เพ่งไปที่จุดสนใจในภาพได้ง่ายขึ้นครับเคล็ดลับและวิธีที่มือใหม่จะลองเอาเส้นนำสายตาไปฝึกใช้นะครับแล้วก็ฝึกถ่ายภาพออกมาให้เด่นที่ผมแนะนำเลยก็คือว่าเริ่มต้นเนี่ยลองฝึกเรื่องของกฎ3ส่วนในข้อแรกให้เรียบร้อยก่อนนะให้แบบเริ่มคล่องประมาณนึงก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับลองถ่ายภาพที่เราสังเกตพวกเส้นถนนนะครับหรือแนวของต้นไม้อะไรเงี้ยลองดูให้มันเป็นลักษณะที่มันเป็นเส้นนะครับแล้วก็ลองเอาตัวแบบเนี่ยไปวางไว้บริเวณจุดสนใจในภาพโดยที่ให้เส้นเนี่ยชี้นำจากขอบภาพไปจนถึงจุดที่มันตัดกันทั้ง4จุดก็ได้จุดใดจุดหนึ่งนะครับอันนี้จะง่ายครับแล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยฝึกทั้งเส้นนำสายตาคู่กับการวางองค์ประกอบภาพที่มันเป็นกฎ3ส่วนพร้อมๆกันด้วย แรกๆผมก็ฝึกอยู่ 2 เรื่องนี้อยู่สักพักใหญ่เลยนะครับ และภาพของเราเนี่ยก็จะเริ่มมีแนวทางที่โดดเด่นขึ้นนะครับ ลองดูนะครับ ลองมองหาเส้นต่างๆที่มันอยู่ในภาพเรา แล้วก็เอามาจัดองค์ประกอบภาพให้มันแบบชี้นำไปที่จุดสนใจในภาพให้ได้ครับ การจัดองค์ประกอบภาพอย่างที่ 3 ก็คือเรื่องของฉากหน้าหรือว่า foreground ครับ ฉากหน้าหรือว่า foreground คืออะไร ผมจะอธิบายแบบง่ายๆ แล้วก็ไม่ต้องอิงทฤษฎีเยอะนะครับ ก็คือว่าอะไรก็ตามก็ได้ที่มันอยู่ข้างหน้าภาพถ่ายของเราอ่ะมันคือฉากหน้าได้ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าหัวใจสำคัญก็คือถ้าให้ผมแนะนำนะ ฉากหน้าเนี่ยมันควรจะเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับภาพถ่ายของเรานะครับ หน้าที่ของมันก็คือว่ามันจะช่วยให้ภาพถ่ายของเราดูมีมิติขึ้น เพราะว่ามันมีอะไรอยู่ข้างหน้าของภาพถ่ายใช่ไหมมันก็จะช่วยให้ภาพของเราเนี่ยมีมุมที่ลึกขึ้น แล้วก็ถ้าฉากหน้านั้นเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับภาพถ่ายด้วยนะครับ มันก็จะช่วยให้ภาพถ่ายมันดูมีเรื่องราวแล้วก็สมบูรณ์แบบขึ้น ยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เราถ่ายภาพทะเลอะไรเงี้ยเรามักจะเห็นว่าภาพวิวทะเลเนี่ยมันจะมีพวกโขดหินอะไรอยู่ข้างหน้าเสมอนะครับ อาจจะเป็น ต้นหญ้าใบไม้ที่มันมีลักษณะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวในภาพนะครับก็จะวางไว้ด้านหน้าครับ แล้วก็ใช้เรื่องของกฎสามส่วนในการวางภาพให้มันดูสมดุลด้วยนะ ทุกอย่างมันจะทำงานร่วมกันหมดเลยครับ ฉากหน้าช่วยบอกว่า บรรยากาศมันเป็นแบบนี้มีมิติที่ลึกขึ้น สายตาเราจะเริ่มมองจากด้านหน้าไปจนถึงด้านหลังได้มากขึ้นอะไรพวกนี้นะครับ เรื่องของฉากหน้าเนี่ยมันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้ภาพถ่ายของเราเนี่ย ดูมีมุมที่ลึกขึ้น แล้วก็ภาพของเราเรียกได้ว่าดูแบบมีเรื่องราวที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น โดยวิธีการฝึกที่จะเอา foreground หรือว่าการใช้ฉากหน้าในการถ่ายภาพเนี่ยเอาไปฝึกใช้จริงๆนะ เริ่มต้นเนี่ยผมแนะนำให้คุณลองดูภาพพวกทิวทัศน์บ่อยๆนะครับ แล้วก็ลองสังเกตว่าเขามีการวางอะไรไว้ที่ฉากหน้าสุดของภาพถ่ายของเราบ้าง คือเขามักจะวางกันอยู่แล้วนะครับ อาจจะมีใบไม้ใบหญ้าอยู่ด้านหน้านะครับ มีโขดหินอย่างที่ผมบอกนะครับ หรือว่าถ่ายภาพทะเลเนี่ยมันจะต้องมีก้อนหินแล้วก็มีน้ำทะเลวิ่งผ่าน แล้วก็ทำให้สายตาคนมองเข้าไปถึงมุมลึกอะไรเงี้ยครับ เราลองสังเกตตรงนั้นนะ แล้วก็ลองตีโจทย์ให้ได้ว่า มันเกี่ยวข้องกับเรื่องราวทั้งหมดในภาพยังไง จะสังเกตว่าฉากหน้าที่เขาเอาเข้ามาใส่เนี่ย มันจะต้องเป็นเรื่องราวเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นเวลาที่เราฝึกถ่ายภาพเนี่ย เราก็แค่หาภาพหลักของเราที่เราต้องการก่อน หลังจากนั้นเราค่อยๆมองหาว่ามันจะมีฉากหน้าตรงไหนที่เราเอาไปฝึกใช้ได้บ้าง แล้วก็ลองถ่ายออกมาดูครับ มันก็จะประมาณนั้นเลย แล้วก็พยายามฝึกซ้ำๆนะครับ พยายามลองวางฉากหน้าให้มันดูไม่รกจนเกินไปนะครับ แรกๆเนี่ยผมวางเนี่ยมันก็จะรกๆหน่อยนะครับ แต่ว่าพอเริ่มฝึกให้บ่อยขึ้นนะครับ เราก็จะเริ่มมองออกว่าการวางฉากหน้าไว้ที่รูปถ่ายเนี่ย มันควรจะวางมุมไหน วางยังไงไม่ให้รกนะครับ แล้วก็ลองเทียบกับคนที่ถ่ายภาพเก่งๆดูไปลองดูว่าเขาฝึกวางไว้ตรงตำแหน่งไหนบ้างนะครับ ผมก็ฝึกอย่างนี้เหมือนกันครับ ก็ดูภาพจากหลายๆคน แล้วก็เอาไปลองปรับใช้ดูครับ ในหัวข้อที่4นะครับ การจัดองค์ประกอบภาพด้วย layer นะครับ เรื่อง layer เนี่ยหลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นตากันเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วมันมีอยู่ในภาพถ่ายของเราเกือบทุกภาพ ถ้าเกิดว่าเราวางองค์ประกอบให้มันแบบมีมิติที่ครบนะครับ การจัดองค์ประกอบภาพด้วย layer เนี่ยมันจะมีอยู่ 3 จุดด้วยกันนะครับ อย่างแรกก็คือฉากหน้าหรือว่า foreground ที่เราเรียนไปในข้อที่ 3 เมื่อกี้นี้นะครับ ก็จะอยู่ในส่วนหน้าสุดของภาพถ่ายของเรานะครับ อันที่ 2 ก็คือฉากกลางหรือว่า mid ground นะครับ มันจะอยู่บริเวณส่วนตรงกลางของภาพนะครับ ก็จะถัดมาจาก foreground ด้านหน้านั่นแหละ ก็เป็นส่วนของ mid ground mid ground ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเรื่องของตัวแบบหลักนะครับ หรืออะไรก็ตามที่เป็นเนื้อเรื่องหลักเนี่ยเราจะวางไว้บริเวณนี้ แล้วก็ถัดไปด้านหลังอีกจะเป็น background นะครับ เป็นส่วนเสริมที่จะทำให้ภาพถ่ายของเราเนี่ยมันดู มีเรื่องราวที่เต็มมากขึ้นนะครับ background ก็จะเป็นตัวเสริมนะ โดยหน้าที่ของ layer ในภาพนะครับ ฉากหน้าหรือว่า foreground เนี่ยจะสามารถเป็นได้ทั้งกรอบภาพ หรือว่าการทำหน้าที่ที่เป็นเส้นนำสายตาก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นฉากหน้าเหมือนกัน เพื่อให้มันเกิดมุมมองภาพที่มันมีความน่าสนใจนะครับ แล้วก็ส่งความน่าสนใจเนี่ยตกไปอยู่ในส่วนตรงฉากกลางหรือว่า mid ground นะครับ เพื่อให้เรื่องราวหลักเนี่ยที่ต้องการนำเสนอเนี่ยมันดูแบบมีมิติ แล้วก็ดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับ มันมีระยะเกิดขึ้นเนาะforeground เนี่ยมันบอกได้ว่าด้านหน้าเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็ส่งไปที่กลางภาพที่เป็น mid ground ใช่ไหมครับ ทีนี้มันก็ช่วยให้ mid ground เนี่ยมีเรียกว่ามีทั้งมิติมีเรื่องของความโดดเด่นที่มันเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าทั้ง foreground ทั้ง mid ground เนี่ยมันค่อนข้างดีแล้วเนี่ย background เนี่ยคือส่วนที่จะแบบทำให้ภาพดูเด่นเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ส่วนพื้นหลังหรือว่า background เนี่ยอาจจะเป็นทั้งการถ่ายภาพที่เน้น background ให้ชัดทั้งหมดก็ได้ ยกตัวอย่างภาพวิวเนี่ยเราจะเห็นภาพภูเขาเนาะ ซ้อนกันไป layer layer จนไปถึง background ข้างหลังแล้วก็เห็นท้องฟ้าเนี่ย อันนี้เราจะถ่ายชัดทั้งภาพก็ได้นะครับ หรือ background ก็จะมีลักษณะอีกแบบคือการเบลอให้มันเป็น bokeh หรือว่าเป็นการละลายฉากหลังที่นุ่มๆไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ สิ่งสำคัญของพื้นหลังก็คือว่าจะช่วยเป็นส่วนประกอบที่ทำให้เรื่องราวในภาพเนี่ยมันสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ background นี่คือแบบสุดๆเลยนะครับ ผมยกตัวอย่างวิดีโอที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะครับมันไม่มี foreground ก็จริงนะครับ แต่ว่า midground ก็คือตัวผมใช่ไหมส่วน background ก็คือฉากหลังที่อยู่ด้านหลังเนี่ยคุณจะเห็นว่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับตัวผมเนี่ยผมไม่ต้องพูดอะไร แต่ฉากหลังมันพอจะบอกได้ว่า ผมน่าจะเล่นกล้องมาเยอะนะครับ มีอุปกรณ์วางอยู่เยอะแยะเลยอะไรเงี้ยนี่คือแค่แบบพื้นที่เล็กๆอย่างนี้นะ background มันยังเป็นส่วนสำคัญ ยิ่งเป็น background ที่เป็นภาพวิวต่างๆเนี่ยฉากหลังคือส่วนที่แบบคอยเติมเต็มให้กับเรื่องราวหลักทั้งหมดในภาพได้เหมือนกัน เป็นตัวยืนอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ภาพถ่ายที่สวยๆนะครับ เราลองสังเกตดูดีๆนะ background เนี่ยมันจะแบบ ดูดีมากเลยนะครับ แล้วก็ช่วยส่งให้ทั้งฉากหน้าแล้วก็ฉากกลางเนี่ยมันดูแบบเติมเต็มกันมากนะครับ ฉากหลังเนี่ยคืออะไรที่แบบ ที่ดีมากถ้าเกิดว่าคุณวางองค์ประกอบได้สวยนะ แล้วก็มีฉากหลังที่ แบบเสริมเรื่องราวเนี่ยคือดีมากๆนะครับ ลองฝึกในการที่จะแบบมองฉากหลังให้ออกนะครับ แล้วก็ลองฝึกดีไซน์ภาพโดยเน้นทั้ง 3 ส่วนนะครับ ทั้ง foreground midground แล้วก็เน้นความสำคัญไปที่ background ด้วยครับ อันนี้ภาพถ่ายของเราจะแบบดูดีมาก การจัดองค์ประกอบภาพอย่างที่ 5 นะครับ อันนี้ง่ายมากคือการแยกตัวแบบเด่นหรือองค์ประกอบเด่นที่เราตั้งใจจะนำเสนอเนี่ยให้มันถูกแยกออกมาจากฉากหลังให้ชัดเจนนะครับ คือมันเป็นวิธีการอย่างหนึ่งที่ทำให้ตัวแบบดูเด่นออกมาจากส่วนประกอบหรือองค์ประกอบในภาพทั้งหมดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการถ่าย portrait เนี่ยสังเกตได้ง่ายสุด ถ้าหากว่าพื้นหลังเนี่ยมันชัดมากเกินไป หรือว่ามีรายละเอียดที่แบบเยอะเกินไปโดยที่มันไปรบกวนตัวแบบเนี่ย วิธีการที่ง่ายที่สุดคือเราก็จะถ่ายภาพให้หลังละลายไปเลย แล้วก็ตัวแบบเด่น อันนี้คือเราจะสังเกตได้ง่ายนะครับ อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยมองเห็นบ่อยๆนะครับ แล้วก็เราน่าจะเคยคุ้นหน้าคุ้นตากับการถ่ายภาพลักษณะนี้คือถ่ายหน้าชัดหลังเบลอนะครับ หรือว่าจะเป็นการถ่ายภาพแบบอาจจะไม่ได้ละลายหลังเยอะก็ได้นะ แต่ว่าคุณจัดยังไงก็ได้นะครับ ให้ตัวแบบเนี่ยมันเด่นโดยที่ มันเด้งออกมาจาก ฉากหลังให้ได้มากที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้แล้วก็ควรจะมีเรื่องราวเป็นแบบเดียวกันอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันครับคือความสำคัญของเรื่องนี้มันเป็นเพราะว่าจุดประสงค์ที่เราต้องการในการถ่ายภาพเนี่ยเราต้องการให้คนดูเนี่ยได้เข้าใจว่าจุดเด่นในภาพหรือเรื่องราวที่เราอยากจะนำเสนอจริงๆเนี่ยมันคืออะไรนะครับเพราะงั้นการที่เราไม่ได้แบบสมมติว่าเราไม่ได้ถ่ายภาพโดยให้จุดสนใจมันถูกแยกออกมาจากฉากหลังเนี่ยอย่างภาพ portrait อะไรที่แบบฉากหลังมันดูรกอะตัวแบบมันก็จะแบบถูกลดความสนใจลงไปใช่ไหมทำให้คนดูแบบไปมองอะไรในส่วนที่แบบเราไม่ได้ต้องการนะครับการทำให้ตัวแบบเด่นโดยที่ ถูกแยกออกมาจากฉากหลังเลยเนี่ยมันก็แบบเน้นไปที่ตัวแบบอย่างชัดเจนคนดูก็เข้าใจว่าอ๋อ น้องคนนี้สวยถ่ายภาพแบบนี้ดูแบบดูดีคนนี้เขามี character ยังไงอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับซึ่งนั่นแหละหลายคนก็มักจะใช้กับการถ่ายภาพ portrait ก็คือละลายฉากหลังไปเลยตัวแบบก็ดูเด่นไปเลยอันนี้ก็เป็น trick ที่ง่ายที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะเป็นการถ่ายแบบชาติทั้งภาพเนี่ยเราก็ควรจะวางองค์ประกอบให้ตัวแบบเนี่ย ดูน่าสนใจกว่าฉากหลังนะครับแต่ว่าเรื่องราวก็ยังแบบเรียกได้ว่าเป็นเนื้อเรื่องเดียวกันนะไม่ใช่แบบว่า มันแบบดูรกไปหมดเลยอย่างนั้นก็ไม่ใช่นะครับถ่ายชาติทั้งภาพก็ได้ครับแต่ว่าอาจจะต้องมีการวาง foreground ให้ดีนะครับมีเส้นนำสายตาแล้วตัวแบบก็อยู่ในจุดที่เหมาะสมนะครับการถ่ายภาพที่มันมีความชัดมากขึ้นหน่อยไม่ต้องถึงกับละลายหลังจนฟุ้งเนี่ยมันก็ทำได้ครับนอกจากนี้มันมีอีกเทคนิคหนึ่งนะครับที่หลายคนมักจะใช้กันนะครับสำหรับการถ่ายภาพเพื่อให้แบบมันเด่นขึ้นนะครับโดยที่ไม่ต้องละลายหลังจนทิ้งก็ได้นะครับก็คือเรื่องของการใช้สีนะครับการใช้สีกับเสื้อผ้าของตัวแบบอะไรเงี้ยมันก็ช่วยให้ตัวแบบเนี่ยดูโดดเด่นออกมาจากฉากหลังได้เหมือนกันแต่อันนี้ก็ต้องแบบมีความรู้เรื่องสีประมาณนึงนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดในเรื่องต่อๆไปนี่แหละนะครับแต่ว่าการใช้สีก็เป็นจุดเด่นเหมือนกันนะที่ทำให้ตัวแบบเด่นออกมาจากฉากหลังได้ครับการจัดองค์ประกอบภาพแบบที่6นะครับก็คือการเน้นความสมมาตรครับการเน้นความสมมาตรคืออะไรก็คือแบบการจัดน้ำหนักของ2ด้านของภาพถ่ายของเราเนี่ยให้มันมีน้ำหนักที่เท่ากันนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยซ้ายขวามันจะดูแบบเหมือนกันเลยมีความคล้ายคลึงกันนะครับเราดูแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่า2ด้านมันเท่ากันพอ2ด้านเท่ากันปุ๊บสายตาแล้วก็ความรู้สึกเราเนี่ยจะมุ่งไปที่ตรงกลางภาพได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับแล้วก็มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่แบบน่าสนใจมากๆแล้วเราอาจจะไม่ทันสังเกตตัวเองนะคือทักษะของมนุษย์เนี่ยมันมี skill ในการเปรียบเทียบแล้วก็สังเกตได้ดีอย่างน่าเหลือเชื่อเลยครับคือตัวเราเนี่ยจะสัมผัสได้ถึงความเอียงหรือความไม่ตรงความไม่เท่ากันเนี่ยมันจะสะดุดตาได้ง่ายมากแล้วแบบมันจะมีความคาใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแต่ว่าพอเราใช้ความสมมาตรในการถ่ายภาพเนี่ยมันกลับทำให้มนุษย์เนี่ยรู้สึกความพึงพอใจรู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับมันมีความพึงพอใจบางอย่างเกี่ยวกับเวลาที่มันเห็นอะไรเป๊ะๆแล้วก็เห็นความสมมาตรที่มันดูลงตัวเนี่ยเราจะรู้สึกดีขึ้นนะครับแล้วก็มันดูเท่ากันอะปกติเราจะไม่ค่อยเห็นความรู้สึกนี้เท่าไหร่เพราะว่าสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรามันไม่ได้แบบมีอะไรเป๊ะขนาดนั้นแต่พอเราใช้ความสมมาตรในการจัดองค์ประกอบเนี่ยภาพถ่ายของเรามันดูแบบโอเคขึ้นอย่างชัดเจนครับทีนี้ความสมมาตรเนี่ยช่วยอะไรกับเราได้บ้างนะครับเมื่อเราเอามาใช้กับการถ่ายภาพนะครับ ความสมมาตรในภาพเนี่ยจะกระตุ้นความรู้สึกพึงพอใจในภาพถ่ายให้กับเราได้ อันนี้คือชัดๆเลยนะแบบบางคนอาจจะรู้สึกว่าเห็นอะไรเป๊ะๆแล้วรู้สึกฟินอะไรเงี้ยมันเป็นลักษณะประมาณนั้นนะครับ นอกจากนี้นะครับที่สำคัญเลยคือมันสร้างความน่าสนใจให้กับภาพได้ทันทีเลย เพราะว่าภาพที่มันดูเป๊ะๆอ่ะมันแบบมันดูดีมากมันดูเนี้ยบนะครับมันดูแบบลงตัวลองเปรียบเทียบกันนะเวลาที่เราเห็นภาพถ่ายบางภาพที่แบบมันไม่ได้จัดวางอะไรมาเลยอ่ะพอวางปุ๊บมันไม่โอเคมันไม่น่าสนใจมันรู้สึกแบบ ไม่พึงพอใจเท่าไหร่นะครับแต่เมื่อเทียบกับภาพที่มันมีการวางองค์ประกอบให้มันสมมาตรแล้วเป๊ะๆเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยภาพนี้ดูดีอ่ะดูน่าสนใจอ่ะมันดูเนี้ยบดีอ่ะนะครับอย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะวิธีการฝึกสังเกตแล้วก็การเอามาใช้สำหรับภาพที่เป็น แนวที่มันสมมาตรอย่างเงี้ยนะครับก็ง่ายๆนะครับสำหรับผมนะเริ่มต้นก็อาจจะพยายามมองภาพแนวนี้ให้ออกนะครับแล้วก็ดูว่าการที่น้ำหนักซ้ายขวามันเท่ากันเนี่ยมันเป็นความรู้สึกยังไงแล้วก็ลองเปรียบเทียบกับหลายๆภาพนะครับเวลาที่ถ่ายภาพเนี่ยเราอาจจะต้องแบบลองฝึกมองว่าความรู้สึกก่อนถ่ายภาพเนี่ยซ้ายขวามันเท่ากันจริงๆแล้วหรือยังนะครับถ้าเรารู้สึกว่าพอวางแล้วเอ้ยมันขวามันหนักกว่าซ้ายมันหนักกว่าเนี่ยอันเนี้ยคือเซนส์เราเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับแต่ที่เริ่มต้นง่ายสุดนะคือพยายามดูภาพบ่อยๆนะครับแล้วก็ลองจำแนกดูว่าคนที่ถ่ายภาพแนวเนี้ยเขามีการจัดวางซ้ายขวาในลักษณะยังไงแล้วก็เป็นภาพประเภทไหนยกตัวอย่างเช่นคนที่ถ่ายภาพแนวมุมเมืองนะครับอย่าง Cityscape หรือว่าแนวสถาปัตยกรรมเนี่ยการวางภาพแนวสมมาตรเนี่ย เขามักจะเล่นกับเส้นกับน้ำหนักที่มันเกิดขึ้นทั้งซ้ายขวาให้มันแบบโอเคนะครับแล้วก็ดูว่าจุดสนใจในภาพเนี่ยเขามีการนำเสนอเรื่องราวยังไงนะครับแล้วก็ฝึกสังเกตดูบ่อยๆแล้วเราก็ค่อยไปลองฝึกทำตามนะครับหลักๆผมก็จะลองฝึกประมาณนี้นะแต่ก็ไม่ใช่แนวภาพที่ผมจะถ่ายบ่อยๆหรือไม่ใช่แนวภาพที่ผมถนัดเท่าไหร่นะผมก็ลองฝึกแนวนี้บ้างเหมือนกันแต่ทำไม่บ่อยเท่านั้นเองครับอันนี้ก็ลองฝึกกันได้ครับการจัดองค์ประกอบภาพอย่างที่7เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของคู่สีครับคู่สีนี่คือเป็นเรื่องที่แบบถ้าใช้เป็นนะจะโดดเด่นมากๆสำหรับภาพถ่ายของเรานะครับคู่สีคืออะไรคือก่อนที่จะพูดถึงเรื่องคู่สีเนี่ยผมจะขอแนะนำให้รู้จักกับวงล้อสีหรือว่า color wheel ก่อนนะครับโดยในวงล้อสีเนี่ยจะมีสีที่ไล่กันไปแบบหลากสีสันมากนะครับซึ่งจะถูกแบ่งออกคร่าวๆก็คือโทนสีร้อนแล้วก็โทนสีเย็นที่เราเคยเรียนแบบศิลปะตอนเด็กๆนะครับสีโทนร้อนเนี่ยก็แบบประเภทสีแดงเหลืองส้มนะครับส่วนโทนสีเย็นเนี่ยก็จะเป็นโซนที่อยู่ตรงกันข้ามกันแล้วก็จะเป็นแบบสีเขียวน้ำเงินม่วงนะครับการใช้คู่สีเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่ามันจะต้องใช้เป็นคู่ก็คือ2สีเท่านั้นนะครับจริงๆมันก็มีการใช้แบบ3สี4สีเนี่ยมันเกิดขึ้นได้นะขึ้นอยู่กับว่าการถ่ายภาพนั้นเนี่ยเราวางโจทย์ไว้ยังไงนะครับคอนเซ็ปต์ที่ถ่ายแล้วก็เป้าหมายที่เราถ่ายภาพเนี่ยเราอยากจะเอาอะไรกับภาพนะครับแล้วเรื่องคู่สีเนี่ยมันช่วยอะไรกับเราได้บ้างในเรื่องของการถ่ายภาพนะครับสีที่เราเลือกที่ให้ปรากฏอยู่ในภาพเนี่ยมันมีผลหลักๆเลยนะในแง่ของจิตวิทยาและอารมณ์ได้นะครับโดยสีที่เลือกเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดอารมณ์ของภาพโดยรวมได้เลยนะครับเช่นการใช้คู่สีที่อยู่ตรงกันข้ามโทนกันเช่นแดงเขียวนะครับแดงน้ำเงินส้มน้ำเงินหรือว่าชมพูเขียวเนี่ยภาพพวกนี้จะสังเกตว่าอารมณ์มันแบบมีลักษณะที่มีความแตกต่างกันนะครับนอกจากนี้นะครับภาพที่จะสื่ออารมณ์ได้ถึงความตื่นเต้นเนี่ยก็จะกระตุ้นให้เกิดความน่าสนใจ ภาพก็มักจะดูสว่างสดใสนะครับ แล้วก็ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับ หรือว่าการเลือกสีที่เป็นคู่สีที่อยู่ในโทนเย็น หรือว่าอยู่ในโทนร้อนเหมือนกันเนี่ย ก็จะช่วยสร้างทิศทางของความรู้สึกให้ไปในทางเดียวกันได้นะครับ สีที่อยู่ในโทนเย็นส่วนใหญ่นะครับ มันก็มักจะให้ความรู้สึกที่สบาย รู้สึกเย็น หรือบางทีอาจจะรู้สึกดูลึกลับก็ได้นะครับ สีที่อยู่ในโซนเย็นก็จะให้ความรู้สึกประมาณนี้นะครับ ส่วนสีที่อยู่ในโซนร้อนเนี่ย ส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นสีที่แบบให้รู้สึกถึงความมีพลังบางอย่างนะครับ ความสดใสที่เกิดขึ้นในภาพนะครับ ส่วนใหญ่ก็สีโทนร้อนก็จะให้อารมณ์พวกนี้ครับ ส่วนวิธีการเลือกใช้คู่สีหรือว่าการฝึกดูว่าสีไหนมันคู่กันนะครับ ผมมีเครื่องมือง่ายๆนะครับ คุณสามารถเข้าไปที่ลิงก์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ในเว็บของ Canva นะครับ มันจะมี Color Wheel อยู่นะครับ เพื่อให้เราฝึกดูคู่สีต่างๆนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันใช้งานได้ง่ายมาก แล้วก็ตอนที่ผมดูคู่สียังไม่เก่งเนี่ย จริงๆผมเป็นคนดูคู่สีไม่เก่งนะ แต่ผมใช้เครื่องมือในการที่จะช่วยออกแบบคู่สีต่างๆเนี่ย ผมก็สามารถเลือกโทนสีของเสื้อมาใส่ได้ เลือกสีของหลอดไฟด้านหลังได้ อาจจะไม่ใช่คู่สีที่มันแบบเข้ากันแบบเป๊ะๆ แต่ว่ามันก็ยังแบบช่วยให้เราแบบวางองค์ประกอบต่างๆ ด้วยสีเนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับ ลองเข้าไปดูในลิงก์ที่ผมขึ้นไว้ด้านล่างนี้ได้เลยครับ
และนี่ก็เป็นเนื้อหาทั้งหมดของการจัดองค์ประกอบภาพทั้ง 7 แบบที่ผมแนะนำให้ลองไปฝึกใช้ดูนะครับสำหรับการท่องเที่ยว คนที่เป็นมือใหม่เนี่ยแนะนำว่าลองฝึกเยอะๆนะครับจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถเข้าใจการถ่ายภาพได้มากขึ้น แล้วก็ทุกครั้งที่คุณฝึกนะครับฝีมือของคุณก็จะเริ่มมีประสบการณ์มากขึ้น แล้วก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นในเรื่องของการฝึกถ่ายภาพในแต่ละรูปแบบครับสำหรับใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์ถามได้ที่ Photo School Thailand ทั้งบน Facebook แล้วก็ YouTube นะครับจริงๆเรามีกลุ่ม Photo School Thailand Group ด้วยนะครับก็สามารถที่จะแบบเข้าไปถามในกลุ่มก็ได้นะครับแล้วก็มีหลายคนที่คอยตอบคำถามรวมถึงผมเองเนี่ยก็จะเข้ามาในกลุ่มแล้วก็คอยตอบคำถามเรื่อยๆครับสำหรับคอนเทนต์ในตอนนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคอนเทนต์ครับสวัสดีครับ